ใส่พริกไทยด้วย รสดี แล้วแต่ชอบ แล้วแต่ชอบเด้อพี่น้องแล้วแต่มักรสดีใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ปลานี่เราเอาไปล้างเกลือ ล้างแป้งมัน ล้างด้วยน้ำส้มสายชูแล้วเด้อพี่น้อง มันจั่งบ่คาว กินมันจั่งแซ่บ อร่อยอย่าบอกใคร อย่าใส่หลายพี่น้อง มันสิเค็ม มันหอยพร้อม น้ำมันหอย น้ำมันหอย เพื่อเพิ่มรสชาติความหวานให้ปลา น้ำปลาน้อยนึง เพราะเรามีเกลืออยู่แล้วอย่าใส่หลาย เพราะเราต้องมีน้ำจิ้มอีก เพื่อสุขอนามัย ทาให้ทั่ว หมักไว้คืนหนึ่ง หมักไว้คืนหนึ่งพี่น้อง มื้ออื่นเช้าเราก็มาเฮ็ด นึ่งสิได้แซ่บๆ หมักให้มันเข้าเครื่อง ถ้าเรามีใบเตยเราก็เอาใบเตยยัดใส่ท้อง มีใบเตยยัดใบเตยใส่ท้องไว้ให้มันคาว คลุกเคล้าให้เข้ากันนะพี่น้องเอ้ย แซ่บ เฮ็ดน้ำจิ้มใส่อู้ <coughs> สมัครพริกไทย เป็นคนมักเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง แต่ก่อนก็เฮ็ดบ่เป็นดอกหวา เดี๋ยวนี้มีแฟนก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นกิน เลยจำเป็นต้องเฮ็ด เฮ็ดด้วยความจำเป็น แต่ก็เฮ็ดได้ มื้ออื่นสินึ่งปลาใส่ผัก เฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง กับยายชลคนโก้โชว์แซ่บแซ่บ เสร็จแล้ว มีใบเตย มีใบบักกูด ยัดใส่ท้องบัดนี้ ใช่ นี่ ก็ได้จับยัดใส่ท้องปลา <coughs> สี่เลย กินข้างในพี่น้องแซ่บ มีส่ำนี้ เบิดเดียว นี่เอาใบเตย ใบบักกูดมายัดใส่ท้องปลาบัดนี้ เดี๋ยวเอาใบเตยกันพี่น้อง นี่ใบเตย ยัดใส่ ยัดใส่ไว้พี่น้อง ใบเตย ยัดลงไป สิได้หอม หอม หอม ตัวหนึ่งยัดใส่ไว้ เสร็จเรียบร้อย มื้ออื่นเช้าพร้อมนึ่งกับผัก เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้ะ เสร็จหมักไว้คืนหนึ่ง มื้ออื่นก็นึ่งได้เลย แซ่บพอดี